สวัสดีคะ่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มถูกใจติดตามบนเพจ Facebook กันนะคะเพื่อนเพื่อท่านใดนะคะอยากได้ยอดติดตามยอดถูกใจของเพจเพิ่มก็ให้บริการนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนเกันได้เลยวันนีงเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google ค่ะพิมพ์คำว่า kmkth หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างเข้ามาได้เลยนะคะในตัวเว็บ kmkth ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์เคมเมนคีทีเฮนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มกาดูไลค์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะเป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะกดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หนะ้าสมัครแล้วนะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลและชื่อจริงนามสกุลจีนแัะผ่านยืนยันแัะผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้2ติ๊กด้วยนะคะกดสมัครกันไปได้เลยค่ะหรือสมัครผ่านลิงก์ g o o g l e กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนท่านใดนะคะที่เคยล็อกอินเคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้วก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพ,พิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิม comment, พ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยะคะ่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะมีทั้ง youtube t i k t o k i n s t a g r a m นะคะ t w i t t e r นะคะและอื่นๆอ,อ,อีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะกดไปที่ Facebook ค่ะหมวดหมู่บริการ,ร,การตรงนี้ เลือกเป็นถูกใจติดตามเพจนะคะจะเป็นตัวนี้นะคะบริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะเราจะมีความเร็วคุณภาพและการรับประกรันที่แตกต่างกันไปนะคะวันนี้จะเลือกเป็น7401นะคะจะเป็นตัวคนไทยด้วยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยค่ะ ในคาอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านในข้อใสก่อนได้ค่ะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเองก็จะเป็นการวางลิงก์นะคะตัวรับประกันความเร็วนะคะที่อยู่กันตรงนี้เลยลิงค์ตัวนี้คัดลอก,กมาได้เลยค่ะจากโพสชิ่นการจัดใช้บริการเราเลือกเป็นโพสนี้นะคะเป็นเพจนี้ลองเปิดทุกใจและติดตามด้วยนะคะการย้อนไป้ขึ้นให้นะคะแล้วทุกใจเยืมอยู่ที่สองนห้าสิบเอ็ดนะคะการติดตามอยู่ที่ส6มรยหสิบี่นะคะคัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณขั้นต่ำนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะใส่กันไปหนึ่งรนะคะนี่ราคาสิบหกาทกดสู่กันไปได้เลยค่ะมาสู่ที่ระบบกระดิ่งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะก็คือเอดอร์ของเพื่อนเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วสามารถย้อนกลับมาดูรายละเอียดกันได้เลย แต่ละออเดอร์นะคะจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะคะก็จะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะสถานะตอนนี้รอระบบเดําเนินการเติมยอยกันสักครู่นึงนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมา,มากๆเลยสามารถเลือกสัใช้ บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกน QR วอารโค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน QR วอารโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอเงินจะเข้าทันทีเลยะคะ่ะในส่วนของการเอิ้อนเงินตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากมากเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูมันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะไปดูตัวอ่างเปากันนะคะตัวอ่งเปลวเลดตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างสองอ่าเปาของทูมันนี่วัลเลดนะคะตัวนี้ ง้ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในหน้าตัวคริปโตตัวนี้สําหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะหากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บซ์ตวนี้ก็สามารถนําคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น5เปอร์เซนตกันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวเชื่อกันนะคะ โดยเฉลยตรงนี้นะคะหาเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้าย้อนไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะน้ำเบกออเดอร์มาวางกระถุงได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากคพณท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับเพื่อนท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันน้านี้กันได้เลยนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนเขาจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะกรือรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดถูกใจติดตามเพจ Facebook กคืนกันมาแล้วคือเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์เค x ม h ีนะคะกดผ่านลิงก์จากด้านล่างเข้ามาได้เลยค่ะในเว็บไซต์ตัวนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันด้านในเลยนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย การใช้งานก็นง่ายๆค่ะเพ,เพียงคัดลอกลิงโพสที่การจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานแคนง่ายๆแล้วนะคะราคาก็ถูกยอยขึ้นไวมา,มากๆเลยลองไปเลือกตูรายละเอียดและสั่งซื้อกันดูนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากวันนี้ต้องขอบคุณมา,มากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ